ชาวราศีมังกรบารมีเทพหนุนดวง หนุนให้รวย หนุนให้เฮง หนุนให้ปัง หนุนให้ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ข่าวดีต้องบังเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรครับ พบไม้งามเมื่อขวานบิ่น บินลง รอคอยมานานแสนนาน ดวงชะตาของท่านจะเกิดขึ้นในลักษณะนี้ ชาวราศีมังกรในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บ่งบอกถึงโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาของท่านออกเดินทางมานานนมนาน นานแสนนานจนแทบนับไม่ได้ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาตั้งแต่ต้นปี ต้นปีมีความเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย แต่ว่าอะไรบางอย่างท่านได้ออกเดินทางและได้ค้นพบ ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองหญิงสวยงามเข้ามาในชะตาชีวิต เพิ่งมาแอบตกหลุมรัก หลงไหลในมนต์เสน่ห์ หรือหนุ่มหล่อที่เข้ามาในชะตาชีวิต ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกหงอย รู้สึกจำแย่ รู้สึกเปล่าเปลี่ยวเดียวดายกับปัญหาต่างๆ แต่ว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆในโชคชะตา ท่านต้องการใครบางคนเข้ามาเยียวยาหัวใจ เข้ามาเจรจา เข้ามาต่อรอง เข้ามาพูดคุย เธอช่วยอยู่กับฉันได้ไหม เธอช่วยให้ความหวังกับฉันได้ไหม ความรักของเธอเป็นสีชมพู แต่ปัญหาต่างๆมันก็ต้องเริ่มคลี่คลาย เพราะว่าดวงโชคชะตาตกตำแหน่งเงินทอง ท่านจึงลืมเรื่องเหล่านี้ไป ท่านจะนั่งอยู่บนกองเงินกองทองนะครับ นอนลงไปเลยนะครับ นอนนั่งนับเหรียญ นั่งนับเงิน นับทอง ดวงชะตาของท่านจะประสบความสำเร็จตั้งแต่ต้นปี สุขสมสมหวังดังใจหมาย มีข่าวดีเข้ามา โชคชะตาเข้ามาประเดประดัง เงินทองไหลมาเทมา แต่ว่าด้วยปัญหาต่างๆ กว่าเราจะได้เงิน กว่าเราจะได้แก้ไข โอ้โห ขวานจะบินอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องข่าวดีที่ท่านจะประสบความสำเร็จ เหนื่อยแล้วนะ กับปัญหาต่างๆ เหนื่อยแล้วนะ ขวานจะบินหมดแล้ว แทบจะทนไม่ไหวแล้วนะครับ นอนอยู่บนกองเงินกองทอง ก็อย่าลืมแล้วกัน อย่าลืมที่จะจับจ่ายใช้สอยนะครับ แก้ไขปัญหาต่างๆให้เรียบร้อย แล้วท่านก็จับจ่ายใช้สอย ให้คุ้มกับการที่ท่านต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆเข้ามาในชีวิตเยอะแยะมากมาย ขวานมันเริ่มจะบิ่นลงแล้วนะครับสังขารของเราก็เริ่มร่วงโรยนะครับท่านที่กำลังประสบความสำเร็จตั้งแต่ต้นปีจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองอายุยังน้อยอยู่ท่านรีบใช้ครับใช้ให้คุ้มนะครับผมเก็บเงินเก็บทองให้มั่นท่านจะได้นอนอยู่บนกองเงินกองทองประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตของท่านจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดนะครับดวงชะตาท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย นะครับย้ายบ้านซื้อรถใหม่ นะครับตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเงินทองได้ซื้อทองนะครับซื้อสักสิบบาทร้อยบาท นะครับเก็บเอาไว้ให้มั่นคงภาวะจิตใจของท่านจะเริ่มแช่มชื่น ประสบความสำเร็จนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาแต่แน่นอนร่ำรวยมากก็ต้องยิ่งรวยขึ้นไปอีก ท่านจะหยุดไม่ได้ในในลักษณะนี้เพราะว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ครับยิ่งเริ่มรวยยิ่งต้องต่อสู้ มันหยุดไม่ได้แล้ว นะครับมันหยุดไม่ได้แล้วและ มันก็เริ่มบิ่นลงแล้วนะ แล้วเราจะไปสู้กับใครได้ในเมื่อชะตาชีวิตยิ่งมีอำนาจยิ่งจะต้องสู้เข้าไปอีก ด้วยบุญกุศลวาสนาเกิดขึ้นในโชคชะตาการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีจะทำให้ท่านเปลี่ยนพลิกผันดวงชะตาท่าน เงินทองเสริมต่อดวงด้วยดวงชะตาเปิด มีเงินมาก็จะต้องประสบความสำเร็จ นะครับแต่ไม่มีเงินมันก็จะลำบากนิดนึงนะแต่ในโชคชะตาในปีนี้ท่านจัดแจงวางแผนให้เรียบร้อยนั่งอยู่ปองกองเงินกองทอง นะครับดวงชะตาท่านตกตำแหน่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านท่านจะมองการไกลถึงอนาคต มองถึงเรื่องราวต่างๆมองถึงธุรกิจใหม่ๆมองถึงความรักที่จะเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะหนุนนำการใช้เล่ห์เหลี่ยมแพรวๆเกิดขึ้นในโชคชะตาใครบางคนจะมาใช้เล่ห์เหลี่ยมกับท่าน นะครับแต่ทำอะไรท่านไม่ได้หรอก เพราะว่าท่านมีประสบการณ์มามาก มีเงินมีทองมีประสบความสำเร็จเข้ามาในชะตาชีวิต แต่กว่าพบไม้งามเมื่อขวานบิ่นลง ราศีมังกรปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บารมีเทพหนุนดวง จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง ข่าวดีมาแล้วครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงกลางปี ในท้ายปีจะเริ่มจะประสบความสำเร็จจะเริ่มแก้ไข ได้อย่างมั่นคง และรุนแรงทันทีทันใด นะครับเริ่มมีความสุขแช่มชื่นเริ่มมีจิตใจที่ฮึกเหิม เริ่มมีจิตใจที่ผ่องใสนะครับผมคนมันมีเงินสักอย่างมันทำอะไรมันก็ผ่องใสไปหมดนะครับผมเราไม่มีเงินดูสินะครับผมจิตใจมันก็ห่อเหี่ยวแต่ว่าถ้าท่านตกตำแหน่งราศีมังกรถ้าเงินยังไม่มีรีบแก้ไขอย่างด่วน นะครับด้วยบุญกุศลวาสนากำลังจะมาเงินจะไหลลงมาจากฟ้าเต็มบ้าน นะครับประสบความสำเร็จ การโยกย้ายเงินทองก็ต้องระแวดระวัง นะครับอาจจะมีการหล่นหายนะครับผมปัญหาต่างๆมีเอาไว้ให้แก้ท่านต้องรอบคอบนะครับซื้อกระเป๋าจัดแจงใส่ให้เรียบร้อยก่อนก่อนการโยกย้ายเพราะเกณฑ์ชะตามีเกณฑ์หล่นหายแต่ว่าจะได้คืนไหมได้คืน นะครับเงินหล่นหายจะได้คืน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดการมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับผมโชคชะตาจะมีใครเข้ามาหนุนนำดวงชะตาท่าน นะครับท่านเป็นผู้ให้ครับในช่วงนี้นะครับท่านเป็นผู้ให้ นะครับเงินทองท่านจะพยายามทยอยออกบ้าง นะครับแต่ว่าก็จะเข้าเยอะกว่าออก นะครับปัญหาต่างๆเริ่มมีให้แก้เข้ามาในท้ายปี นะครับฟ้าผ่าตรงกลางใจ นะครับเงินทองมีให้แก้ นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเริ่มที่จะต้องปรับเปลี่ยนซื้อเครื่องใหม่มีเหตุที่จะต้องเปลี่ยนทันทีทันใด มันใช่เรื่องเหรอใช้มาตั้งนานกลับไม่เสียแต่วันนี้กลับมาจะต้องเสียหายกับสิ่งของ นะครับท่านก็โยกย้ายเปลี่ยนแปลงท่านรู้สึกเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆนะครับถ้าท่านเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆท่านก็หาผู้ใช้นะครับหาผู้ช่วยเลขาต่างๆมาช่วยเหลือ ค้ำชูในโชคชะตานะครับทำให้สบายสบายเดี๋ยวเขาจะนำพาโชคลาภเงินทองมาให้แก่ท่านเอง ไม่จำเป็นที่จะท่านจะต้องมาทำด้วยตัวเอง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างท่านวางแผนไว้หมดแล้วรอบคอบจัดแจง นะครับแต่ว่าความโศกเศร้าภายในใจยังคิดถึงใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิต คนคนนั้นเข้ามาในฝัน นะครับผม และก็เข้ามาในชีวิตจริงๆในท้ายปี ตั้งแต่ต้นปีแล้วกลางปีแล้วนะครับผมเข้ามาในชะตาชีวิตมันคือภาพจินตนาการของท่านว่าฉันจะต้องแต่งงานกับบุคคลท่านนี้ นะครับหญิงสาวคนนี้หรือว่าหนุ่มหล่อคนนี้ฉันต้องการในลักษณะแบบนี้ลักษณะท่าทางที่ท่านชอบ ไม่ว่าจะเป็นชี้ชี้แปะแปะ นะครับไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณผุดพอง นะครับผม นะครับเป็นคนที่สะอาดสะอ้านหนุ่มหล่อสะอาดสะอ้านนะครับตัดเล็บอะไรเรียบร้อย นะครับดวงชะตาท่านจะเจอคนในลักษณะนี้เพราะว่ามันเจอกว่าจะได้เจอ นะครับผมมันอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงมาเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอาบน้ำไม่ค่อยแต่งตัวไม่ค่อยสะอาด นะผมกว่าจะเจอคนที่เจอคนที่ใช่เนี่ยมันลำบากเหลือเกินนี่คือดวงชะตาโชคชะตาของท่าน หรือหญิงสาวเป็นคนที่แต่งตัวสวยสดงดงามนะครับเปล่งปลั่ง นะครับเหมือนดังซินเดอเรลล่านะครับมาช่วยหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านรู้สึกดวงเปิด นะครับผมภาพในจินตนาการจะเข้ามาเยอะแยะมากมายก็แปลว่ามีหญิงสาวเข้ามาเยอะแยะมากมาย มีหนุ่มหล่อเข้ามาเยอะแยะมากมาย หนุนนำดวงชะตาท่านทำให้ท่านดวงเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จหรือจะรู้สึกฮึกเหิมเป็นอย่างมาก นะครับช่วงชะตาในช่วงนี้จะรู้สึกฮึกเหิม ดุแรงอำนาจบารมีวาสนา ด้วยอำนาจบารมีวาสนาที่ท่านได้มาตั้งแต่อดีตชาติ จะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาของท่านค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่าด้วยอำนาจของท่าน จะจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าแซงทางโค้ง ทุกสิ่งทุกอย่างใครจะเข้ามาแข่งขันใครจะเข้ามาเจรจาใครจะเข้ามาต่อรองท่านจะได้เปรียบ ท่านจะได้ต่อรองได้เปรียบ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านก็ไม่ควรที่จะต้อง จัดการกับใครบางคนนะครับควรที่จะต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาให้แก่ผู้คนเยอะแยะมากมาย เพราะว่าดวงชะตาของใครเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเมตตาเด็ก อย่ามาคิดว่าจะมาดูถูกหรือว่าจะเหยียดหยามใครบางคนไม่ได้เด็ดขาด บอกได้เลยว่าดวงชะตาแบบนี้มันมีอำนาจ ท่านต้องจัดแจงให้เป็นท่านต้องเป็นคนดี นะครับดุปังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านมีเกณฑ์เดินทางโยกย้ายไปต่างประเทศ อำนาจบารมีวาสนาท่านอยู่แดนไกล จะไม่มีใครสามารถขัดขวางอำนาจของท่านได้ ดวงชะตาดุดัน นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะครับจะพูดคุยจะเจรจาจะต่อรองจะซื้อขายที่ดิน ก็จะได้สมหวังเป็นไปตามนั้น จะมีความสุขด้วยบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคู่ครองจะสมหวังดังใจหมายจะเจอคนที่ใช่ คนที่มีอำนาจบารมีวาสนาจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่าน ส่งเสริมให้ท่าน หรือว่าจะเป็นแม่ซื้อนะครับหรือว่าจะเป็นคนที่เป็นแม่สื่อนะครับต่อรองเจรจานะครับทำให้ท่านสมหวังทางด้านเรื่องความรัก สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วคนเกิดวันนี้ ดวงชะตาตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะรับทรัพย์รวยโชคถูกรางวัลใหญ่ เป็นเศรษฐีเงินล้านไม่มีอะไรแน่นอน นะครับโชคชะตาของท่านจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีดวงใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาแต่ใจใหญ่ก็ตามติดมาด้วย ด้วยเป็นคนใจถึงใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหาร นะครับเขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสียนะครับร้ายมาร้ายกลับเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดา นะครับบุญกุศลวาสนากำลังจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองประสบความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์ราบรื่นเป็นไปได้ดีเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงถึงใจถึงนะครับเกิดขึ้นนะครับอำนาจบารมีวาสนาท่านจะต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับคอยเลี้ยงเลี้ยงดูครอบครัวนะครับปกปักคุ้มครองรักษาคนในครอบครัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านก็ต้องดูแลลูกน้อง ด้วยเป็นคนบุญกุศลวาสนาใหญ่ ใจใหญ่ใจถึงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารแบบนี้เป็นนายคนเจ้าคนนายคนได้สบาย ดวงชะตาของท่านนะครับมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เป็นเรื่องปกติของโชคชะตาเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณีให้ถูกต้องตามแบบแผน ถ้าทำผิดแล้วท่านก็เคยได้ยินคนยิ่งมีบารมีมาก ก็ยิ่งมีข้อห้ามมาก ข้อห้ามสิ่งต่างๆที่จะทำให้ดวงชะตาท่านจากดีก็กลายเป็นร้าย ครับเพราะฉะนั้นจงทำดี ทำดีก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปรับทรัพย์รวยโชคเจริญรุ่งเรือง ดวงชะตาท่านมีอำนาจบารมีวาสนา ทำสิ่งใดก็สมดังปรารถนา แต่บางคนกลับมองข้าม มองข้ามกับทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณงามความดี กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านมี อำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เหมือนกับเป็นดวงเสือใหญ่ สิงโตใหญ่ ไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาแต่แน่นอนครับศัตรูหมู่มาร คนที่เจ้าเล่ห์จะคอยแหวงกัด ครับแหวงในที่นี้ก็คือว่าเขาจะไม่สนใจหน้าอิฐหน้าปูนใดๆทั้งสิ้น เขาพยายามทำในสิ่งที่เขาอยากทำจากความรู้สึกจากใจเบื้องลึก จากสันดานของเขา ยังไงก็ขุดไม่เกิดยังไงก็ไม่ต้องสนใจกับสิ่งที่เขาเป็น เพราะว่าสิ่งนี้จะตามติดเขาไปทุกภพทุกชาติ เขาทำอะไรก็จะติดขัดติดติดขัดขัด ด้วยอำนาจบารมีวาสนาท่านแต่ว่าท่านอาจจะถูกรบกวนกับคนเหล่านั้น คนเหล่านั้นอาจจะทำให้จิตใจของท่านว้าวุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นท่านอาจจะรู้สึกว่าข้าไม่ใช่เพื่อนเล็กเองนะเว้ย ดวงข้ามีบารมีอันยิ่งใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ทำให้ดวงชะตาท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีแต่ว่าโดนใครบางคนกลั่นแกล้งในโชคชะตา ดวงใหญ่เกิดขึ้นทำให้ท่านรู้สึกราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี แต่ว่าดวงชะตาโดนกลั่นแกล้งทำให้รู้สึกติดติดขัดขัดมันเหมือนโดนมดกัด เหมือนทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ในบางช่วงชะตา โดนเรื่อยๆมันก็เจ็บปวดรวดร้าวอาจจะเกิดโมหะความโกรธ ความโกรธนั้นอันตรายเป็นอย่างมาก ทำให้ชะตาชีวิตเกิดความย่ำแย่ความรู้สึกแย่ความรู้สึกย่ำแย่การรู้สึกที่จะต้องประหัตประหารใครบางคนเหมือนติดคุกเหมือนติดนรก ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างให้ดี ดวงชะตาตกตำแหน่งเศรษฐีเงินล้านอำนาจบารมีวาสนาจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง บุญกุศลวาสนาท่านทำไว้มากแล้วจัดแจงให้ดีครับขอให้ท่านมีความสุขทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ